สวัสดีครับ แฟนเพจเครื่องอัดถ่านทวีโชค แล้วก็ แฟนทาง YouTube นะครับสำหรับท่านที่อยาก สร้างเครื่องอัดถ่านด้วยตัวเอง นะครับ บอกว่างบน้อยมากนะครับ ไม่มีงบนะครับ อยากจะ ลองทำถ่านอัดแท่งเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ ในบ้านนะครับ ไม่ต้องไปซื้อถ่านเขาใช้นะครับ เอางี้ก็แล้วกันครับ งบน้อยๆสุดๆนะครับ ลงทุนซื้อเฉพาะเกลียวนะครับ ที่ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ แล้วเราแถมปลอกเกลียวให้ นะครับ แถมปลอกเกลียวให้ นะครับ จากนั้นก็ไปหาอะไร ชิ้นส่วนต่างๆนะกระบอกก็เอา แป๊บเหล็กกลมๆธรรมดานี่แหละครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้อง พิถีพิถันอะไรมากครับ ก็ทำเพลาส่งนะครับเพลาขับเสียหาเพลาเศษเพลาตามร้านขายของเช้าร้านขายของเก่านะครับ ร้านรับซื้อเศษเหล็กนะครับ มีครับหาง่ายครับ แต่ที่สำคัญก็คือเกลียวนี่แหละครับที่ท่านจะทำลำบากนิดนึงถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมนะครับเครื่องอัดถ่านทวีโชคของผมนะครับผมทำเกลียวครับสำหรับเกลียวนี้สำหรับมอเตอร์3แรงนะครับสำหรับท่านที่พอเป็นช่างนะครับ สามารถสร้างขาประกอบอะไรเองได้นะครับ ต้นทุนนะครับ ลงทุนไม่ถึง 10,000 บาทครับนะไม่ถึง 10,000 บาทท่านสามารถมีเครื่องอัดถ่านไว้ใช้เองนะครับ แต่ว่าสำคัญก็คือหลักๆก็คือเกลียวนี่แหละครับ เกลียวอัดนี่แหละครับ สำคัญที่สุดครับสำหรับท่านที่สนใจก็ทักไลน์ผมได้นะครับทาง ID 0808459509 0808459509 ช่างเบิ้มครับนะเรามาช่วยกันในยามโควิดนะครับ สร้างอาชีพครับทำอาชีพเสริมก็ได้นะครับ อัดแล้วเอาไปทำเอาขายก็ได้นะครับ อัดแล้วขายก็ได้ครับสำหรับถ่านตอนนี้นะครับทำถ่าน อัดแท่งนะครับ สร้างรายได้สู้โควิดครับ ขอบคุณครับ